สวัสดีค่ะ วันนี้นะครูก็จะพามาทำแบบฝึกหัดนะคะ 4.1 เนาะในเรื่องของการ แปลงนะคะทุกคน หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับการแปลงทางเรขาคณิตนะคะ ส่วน แบบฝึกหัดนี้จะเป็นการแปลงทางเรขาคณิตที่เรียกว่าการเลื่อนขนานนะคะ ไปดูข้อที่ 1 ก่อนเลยเนาะข้อที่1นะคะคำถามมีอยู่ว่าจากรูปที่กำหนดให้จงตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ข้อที่ 1 ก็จะมี 4 ข้อย่อยนะคะครูแยกมาให้แบบนี้แล้วนะคะ ไปดูคำถามข้อย่อยข้อแรกแล้วกันนะคะคำถามก็คือว่ารูปสามเหลี่ยมคู่ใดนะคะ ที่อาจเกิดจากการเลื่อนขนานด้วยPQ แบบนี้นะคะ นั่นก็คือการบอกเวกเตอร์เนาะเวกเตอร์ของ PQ นะคะ ก็ทีนี้นะคะ โดยมีรูปสามเหลี่ยม รูปใดเป็นรูปต้นแบบนะคะ และก็รูปสามเหลี่ยมภาพใดนะคะ ที่ได้จากการเลื่อนขนาน ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจคำว่าเลื่อนขนานก่อนเนาะคำว่าเลื่อนขนานก็คือเราจะเลื่อนขนานตามแนวทางถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือตามแนวทางลูกศรตัวนี้ลูกศร PQ เนี้ยนะคะ หรือว่าถ้าภาษาทางคณิตศาสตร์เรียกว่าเวกเตอร์นะคะ ก็คือบอกทั้ง ระยะและก็ทิศทางนั่นเองเนาะ ก็ ทุกคนจะเห็นชัดเจนเลยนะคะว่า รูปที่ 3 กับรูปที่ 5 นะคะ ตรงเนี้ยนี่ ถ้าทุกคนสังเกตเห็นชัดเจนเลยรูปที่ 3 กับรูปที่ 5 นะคะ ก็จะมีทิศทางเดียวกันนะคะ ทีนี้เราก็ไปดูว่าสมมุติ เวกเตอร์นี้เนาะเวกเตอร์ PQ ก็เลื่อนมาทางนี้ จะเห็นว่ารูปที่3เนี่ยนะคะ รูปที่3นะคะก็จะเป็นรูปต้นแบบ และรูปที่ 5 ก็จะเป็นภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ เห็นไหมมันก็จะเลื่อนมาแบบนี้ ทีนี้นะคะถ้าเราลงไป รายละเอียดเลยของการเลื่อนขนานตรงนี้ สมมุติอันนี้เป็นจุด อันนี้จุด G เนาะเลื่อนมาเป็นจุด M จะเห็นว่าจากภาพนะคะนี่เลื่อนมาฝั่งนี้โอเคทิศทางได้แล้วทีนี้ไปดูระยะนะคะ จะเห็นว่าจากจุดนี้นะคะ เลื่อนไปทางขวาใช่ไหมคะ ก็กี่หน่วยแล้วก็นับเลย 1 2 3 4 ช่องนะคะก็อันนี้ก็เหมือนกัน 1 2 3 4 ช่องแล้วลงล่างกี่ช่องคะ 1 2 3 ลงล่าง 3 ก็ 1 2 3 เห็นไหมก็ได้นะคะ จากจุด G ไปจุด M นะคะ จากจุด H ไปจุด N จากจุด I ไปจุด O นะคะ ก็สามารถที่จะลองพิจารณาเพิ่มได้นะคะทุกคน ดังนั้นข้อนี้เราตอบเลยค่ะว่ารูปสามเหลี่ยมที่ 3 และรูปสามเหลี่ยมที่ 5 ค่ะ โดยรูปสามเหลี่ยมรูปที่3เนี่ยเป็นรูปต้นแบบ และรูปสามเหลี่ยมรูปที่ 5 เป็นภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานค่ะ ก็เขียนลงไปได้เลยนะคะทุกคนสำหรับข้อที่1เนาะ ต่อไปค่ะไปดูข้อที่2ได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่2นะคะคำถามมีอยู่ว่านะ ถ้ารูปสามเหลี่ยม รูป4นะคะรูปที่4เนาะเป็นรูปต้นแบบนี่ก็คือรูปที่4ก็คือรูปตรงนี้นะคะ และรูปสามเหลี่ยมรูป3นะคะเป็นภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานนี่ก็คือ3เป็นการเลื่อนขนานนะคะ ครูขอเขียนไว้อันนี้คือต้นแบบนะต้นแบบ อันนี้ก็คือภาพที่ได้ จากการเลื่อนนะคะภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานเนาะทีนี้เวกเตอร์ที่ใช้ในการเลื่อนขนานจะมีลักษณะยังไงนะคะจะเห็นว่านะคะจาก4ไปรูปที่3เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ขึ้นตรงขึ้นไปเลยนะคะนี่ถ้าคุณครูเทียบกับจุด J เนาะนี่ไปหาจุดนี่ ไปที่จุด G นะคะ จุด G เนาะจะเห็นว่าเวกเตอร์มันมีลักษณะที่มันขึ้นตรงมาแบบนี้เลยค่ะเป็นตรงๆเลยนะคะทุกเตอร์ก็จะมีลักษณะที่ตรงแบบนี้เลยนะคะทีนี้เขาบอกว่าเวกเตอร์ที่ใช้เลื่อนขนานมีลักษณะอย่างไรนะคะเราก็ต้องบอกด้วยว่าเวกเตอร์ของเราเนี่ยเป็นเวกเตอร์ที่มีขนาดกี่หน่วยเราก็ดูว่าเลื่อนขึ้นไปกี่หน่วยคะ1ใช่ไหมจาก J 1 2 3 4 5 6 6 หน่วยนะคะดังนั้นข้อที่2ตรงนี้เราก็สามารถตอบได้เลยนะคะว่าเวกเตอร์มีทิศทางขึ้นไปตามแนวตั้ง6หน่วยนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับข้อที่2เนาะก็เขียนตอบลงไปได้เลยค่ะ ข้อที่3นะคะคำถามมีอยู่ว่านะถ้าให้รูปสามเหลี่ยมรูป2นี่คือรูป2คือรูปตรงนี้นะคะทุกคนชี้ไปที่ตรงนี้เลย ทีนี้เป็นรูปต้นแบบรูปนี้เป็นรูปต้นแบบ รูปที่2นะทีนี้นะคะแล้วเลื่อนขนานนะคะด้วยเวกเตอร์ที่มีทิศทางไปทางขวา ตามแนวนอน นี่ เวกเตอร์ก็จะไปทางขวาแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวเห็นภาพเห็นชัดเจนเนาะไปทางขวาแบบนี้นะคะตามแนวนอน6หน่วยนะคะทุกคนทีนี้ภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานคือรูปสามเหลี่ยมรูปใดนะคะ ข้อนี้จะเห็นว่าไม่มีรูปสามเหลี่ยมที่เป็นภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานรูปสามเหลี่ยมรูปที่2นะคะด้วยเวกเตอร์ที่ไปทิศทางไปทางขวาตามแนวนอน6หน่วยนะถ้าสมมุติยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าครูเอาจุด D ถ้าทุกคนดูจากภาพจะเห็นว่ามันเป็นรูปที่5ถูกไหมแต่ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราลองเลื่อนดูนะนับไปทางขวาทางนี้เนาะ6หน่วยก็1 2 3 4 5 6นะ6หน่วยก็จะอยู่ตรงนี้ถูกปะนี่6หน่วย ใช่ไหม1 2 3 4 5 6นับตามช่องนะคะ6หน่วยคืออยู่ตรงเนี้ย อันนี้ก็ลองนับอีก6หน่วยดู1 2 3นี่นับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะคะ1 2 3 4 5 6เนี่ยมันจะได้อยู่ตรงนี้ค่ะแปลว่ารูปมันก็จะมีลักษณะแบบนี้แค่2จุดมันก็ไม่ใช่แล้วนะคะดังนั้นเราสามารถตอบได้เลยค่ะว่าไม่มีรูปภาพนะคะไม่มีรูปภาพสามเหลี่ยมใดเลยนะคะที่เกิดจากการเลื่อนขนาน โดยที่รูปที่2เป็นรูปต้นแบบเนาะก็ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับข้อที่3ต่อไปค่ะไปดูข้อที่4ได้เลยค่ะ ข้อที่4นะคะคำถามคือมีอยู่ว่านะ ถ้าเวกเตอร์ที่ใช้ในการเลื่อนขนานเนี่ยมีทิศทางไปทางซ้ายตามแนวนอน8หน่วย นะคะ ทีนี้นะคะไปทางซ้ายตามแนวนอนก็คือไปทางนี้อย่างนี้เนาะ นี่ไปทางซ้ายโอเคแล้วก็8หน่วยด้วยนะคะสำคัญเลย ทีนี้นะคะ เขาบอกว่าและขึ้นไป ตามแนวตั้งอีก6หน่วยตรงนี้8แล้วก็พอมาถึงตรงนี้เราก็นับไปทางแนวตั้งอีกเท่าไหร่คะอีก6หน่วยนะคะนี่อีก6หน่วยอันเนี้ย8หน่วย ส่วนอันเนี้ย6หน่วย นะคะ และนะคะเขาบอกว่าโดยมีรูปสามเหลี่ยมรูปที่1นี่คือสามเหลี่ยมรูปที่1นะคะเป็นภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานค่ะแล้วรูปสามเหลี่ยมรูปใดเป็นรูปต้นแบบทุกคนคือภาพที่1เนี่ยเป็นภาพที่ได้นะคะทีนี้คำถามก็คือกลับกันเราจะมาหารูปต้นแบบนะคะเรา ก็ดูนะคะว่าภาพที่เห็นเนี่ย4ภาพนี้ภาพไหนที่ได้จากการเลื่อนแบบนี้ ถ้าทุกคนลองวิเคราะห์แล้วเนาะภาพที่4เนี่ยเกิดจากจะเป็นภาพต้นแบบนะคะเราก็ลองดูก็ได้นะคะ เราก็ลองวิเคราะห์ดูสมมุติว่าเราจะไปดูจุด K จุด K นะ อันนี้ต้นแบบนะคะต้นแบบ เนี่ย ถ้าเราลองดูแล้วจุด K อยู่ตรงนี้ เกิดจากการเลื่อนขนานไปทางไหนคะไปแนวนอนไปทางซ้ายตามแนวนอน8หน่วยเราก็นับไปเลย1อันนี้จุดเริ่มต้นใช่ไหมเราก็นับไปตามตารางค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 8หน่วยไปถึงตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วนะแต่ว่าเขาบอกว่าและขึ้นไปทางแนวตั้งนะคะอีก6หน่วยเราก็นับไปเลย8แล้วใช่ไหมตรงนี้แล้วก็นับไปแนวตั้งอีก6นะคะ1 2 3 4 5 6นี่นะคะเห็นไหมมันก็จะได้เป็นจุด B ตรงนี้เห็นไหมคะว่ามันเลื่อน ทิศทางเวกเตอร์มันจะมีลักษณะตรงนี้เลย ปั๊บไปนะคะนี่ ก็ลองดูจุดอื่นๆนี่ก็ได้นะคะ อย่างเช่นจุด J นะคะ จุด J ก็ไปทางซ้ายใช่ไหมคะ 8 หน่วย แล้วก็ขึ้นบนอีก 6 ก็นับเลยค่ะ อันนี้คือจุดเริ่มต้น นี่คือจุดเริ่มต้นเนาะ นี่คือจุดเริ่มต้น ฟับไปทางซ้ายเท่าไหร่คะ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้อยู่ตรงนี้นะคะ ถึงจุดนี้แล้ว แล้วขึ้นบนอีก 6 นะคะ ก็ 1 2 3 4 5 6 นะคะ นับตามตารางเห็นไหมก็เป็นจุด A นี่ก็คือได้แหละ นี่ ทีนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ L ก็ลองนับดูไป 8 ไหมทางซ้าย นี่ L คือนี่คือจุดเริ่มต้นเนาะ L ตัวนี้ก็นับไปทางซ้าย 8 1 2 3 4 5 6 7 8ทีนี้ขึ้นบนอีก 6 1 2 3 4 5 6 ตรงเป๊ะเลยนะคะ ดังนั้นก็สามารถตอบได้เลยนะคะว่ารูปต้นแบบนะคะก็คือรูปสามเหลี่ยมรูปที่ 4 นะคะ เป็นรูปต้นแบบนั่นเองเนาะโอเคนะคะสำหรับแบบฝึกหัด 4.1 ข้อที่ 1 ใหญ่ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะทุกคน ต่อไปนะคะไปดูการเลื่อนขนานนะคะในข้อที่ 2 ได้เลยค่ะ